นี่เมล็ดต้น Tower Tree ที่เราแช่น้ำไว้นะครับ จริงๆประมาณคืนหนึ่งแหละ แต่นี้แช่เกิน ก็น่าจะไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก็ต้องลองลุ้นดู ดินที่เราเคยใช้เพาะหมายถึงก็คือที่เราจะเอามาเพาะเนี่ย มันเคยมีต้นเคยไม่งอก ไม่ต้องทิ้งนะครับ เก็บมาใช้เหมือนเดิมได้ เราก็ใช้แบบนี้ เห็นไหมฮะ เมล็ดมันก็จะพองละขึ้นมาเป็นแบบนี้ เหมือนที่เห็นนี่ จะเป็นเยื่อๆอย่างเงี้ย นี่คือเมล็ดพอง บางเมล็ดก็อาจจะมีครึ่งนึงอย่างเงี้ย แต่อย่างเงี้ยเราก็คือต้องลงถุงแล้วเหมือนกัน เพราะนานกว่านี้เดี๋ยวมันจะเน่า เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่เราดูนะฮะ เราลงไปตรงตำแหน่งเนี้ยแหละ เสียบลงไปเลย เหมือนเราหยอดสตังไปในกระปุก เรากดลงไป เม็ดมันอาจจะนิ่มๆนิดนึงก็กดไปเถอะ นี่เราก็ได้ละ1เม็ด อย่างเงี้ย เห็นไหม เม็ดที่2อย่างเงี้ย ก็ทำเหมือนกัน ด้านที่มันพอง เริ่มจากด้านที่มันพอง เห็นใช่ไหม ด้านที่ไหนที่มันพองนะคือด้านนั้น เนี่ยเราก็กัดกดลงไป กดลงไปอย่างนี้ กดลงไป กดไป อย่างนี้ เห็นไหม แล้วก็ทำแบบเนี้ยเหมือนกัน จำไว้ว่าด้านที่เรามันพองก็คือด้านที่มันจะงอกเนี่ยคือด้านนี้ เห็นไหม จากด้านนี้เราก็ต้องเอาด้านนี้ลง อย่าไปลงผิดด้านนะ เดี๋ยวมันตาย เวลามันงอกขึ้นมา แล้วเราก็กดลงไป กดลงไปแบบนี้ เนี่ยทำเหมือนกัน แต่สำคัญสุดคือต้องตั้งไว้ที่โล่งๆ เห็นไหม ให้มันไม่มีอะไรบังแสง ต้นมันจะได้แข็งแรง แล้วมันก็จะงอกออกมา ใช้เวลาพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะงอกมาเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นเนี่ย อันนี้ก็คืองอกจากเมล็ดที่เราไม่ได้ให้ลูกค้าไปนะครับ เพราะว่าเมล็ดพวกนั้นมันดูแล้วเหมือนมันจะเสี่ยงอะว่าเผื่อเขาจะไปเพาะไม่งอก ผมก็จะคัดเมล็ดให้ที่ดีที่สุด แต่อันนี้คือเมล็ดดีๆ ตัวนี้ที่งอกนี่คือเมล็ดที่ไม่ดี เหมือนกับที่อยู่ในกล่องตรงนี้ที่ผมกำลังเพาะอยู่นี้คือเมล็ดที่ไม่ดี เปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อย แต่ผมก็จะเพาะ เพราะว่าเผื่อมันงอกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน คุณก็ลองทำเนี่ย ทำเหมือนกันตามที่กรอกถุงดิน ถุงดินมีจำนวนเท่าไหร่ คุณก็กรอกไว้ตามจำนวนต้นเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ